นะครับ ก็มาในส่วนของพี่แพ็คบ้างนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้เบื้องต้นไปแล้วว่า
ครับ
อาทิตย์ไหนผมจำไม่ได้อะเขามีการทำตัวครอบท่อนะครับรถของพี่หนุ่มเรานี่แหละนะครับไอ้คันเหลืองของเขาน่ะนะครับ แล้วก็ดีไซน์เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ โดยการใช้
ครับ
ครับ
Surface ใช้ใช้มาช่วยในการทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยเขามีการสแกนด้วยผมจำได้แล้ว
ใช่ครับใช้ใช้สแกน
สแกนทรี ดี ก่อนสแกนตัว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 ท่อมันแล้วก็หาจุดจับยึด
อือ สแกน
ครับ
ต่างๆอะไรอย่างนี้ เมื่อเราได้ตำแหน่งนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ไปใช้การเอ่อกับเอาเอาผิวนั้นมาใช้งานอ้างอิงต่างๆในการดีไซน์ไปนะครับ
ใช่ครับ
จนได้โมเดลมาเรียบร้อย ก็ส่งต่อให้พี่แพ็คในพี่แพ็คทำยังไงกับโมเดลต่อต้องให้พี่แพ็คเล่าให้เพื่อนฟังแล้ว
อา ได้ครับผม ก็อย่างงี้นะครับ หลังจากที่ได้โมเดลเป็น ทรี ดี แคด มาเนี่ย ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
ได้ยินได้ยินชัดเจนครับ
ได้ยินนะครับ โอเค
พูดเลย
ครับ
ได้ยินครับ ได้ยินครับ
ก็ อ่า ทรี ดี แคด ที่ได้มา จากนั้นเราก็นำเข้าตัว GrabCAD Print นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์นะครับ แชร์ให้ดู
เอาเลยเอาเลย
อ่า ครับ ปึ๊บ อ่า เนี่ยครับ เห็น เห็นไหมครับ อันนี้ลักษณะของ อ่า ทรีดี
โอเคชัดเจนดีครับ
Model นะครับ
นี่ไงที่เขาเขียนมา
อ่าครับพอ เข้ามาแล้ว
อ๋อ
ใช่เรา insert เข้ามานะครับ
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยซอฟต์แวร์ของ อ่า ทรี ดี Printer Trisys เนี่ยสามารถรองรับซอฟต์แวร์ GrabCAD Print นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยสามารถอ่าน read native file นะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่าไฟล์มันสกุลเป็น dot อ่า xt นะครับ Parasolid อ่านได้นะครับ หรือว่าเราจะสามารถอ่านเป็นไฟล์ native ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ijet step นะครับ อ่าเอส
ครับผม
ที แอล ไฟล์สแกนเองนะครับหรือกระทั่งไฟล์ออกแบบเองเลยนะครับ
อืมอืม
ก็สามารถนำมาลงได้
หมายถึงว่า solidworks โดยตรงก็คือเปิดได้เลยเหมือนกัน
หลังจากนั้นเรา ได้เลยครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะสามารถเปิดได้ถึงเวอร์ชัน สองพันสิบ สองพันสิบเก้า ครับ สองพันสิบเนี่ยมันยัง
อ๋อโอเค
ยังรอการอัปเดตอยู่ ตอนนี้ก็เลย
ครับผม
อ่า ต้องแปลงมาเป็น Parasolid
อืมอืมอืม
ใช่ อ่าหลังจากที่
เพราะว่าน้องปอรู้สึกจะเขียนในสองพันยี่สิบอ่ะ
อ่าเราใส่เข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็
อืมอืม
ครับ
อันนี้มันยัง
ครับผม
ต้องรอการอัปเดตครับ ก็เลยอัปเดตเปลี่ยนมาเป็น Parasolid ก่อนนะครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถ อ่า จำลองการขึ้นปริ้นงานได้นะครับ โดยเราเลือกตรงนี้ครับว่าต้องการเป็น อ่า เครื่องอะไรในการปริ้นนะครับ จากนี้เราก็เราจะปริ้นเป็น อ่า material ที่เป็นมีความแข็งแรงพิเศษก็คือ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นไนลอน สิบสอง คาร์บอนไฟเบอร์
อืม
นะ เราก็เลือก เลือกนะครับ จากนั้นก็
อือฮึ
อ่า เลือก อ่า ชนิดของ material นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีช่องให้เลือกนะครับ ตอนนี้เราก็เลือกเป็นไนลอน
ไนลอน
สิบสอง นะครับ ก็ ซี เอฟ นะครับ ซี เอฟ ก็ย่อมาจาก คาร์บอนไฟเบอร์ นะครับ อ่าพอเราใส่ปุ๊บนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ทำการเลือก อ่า infill ด้านในนะครับ อย่างตัวนี้เราก็เลือกเป็น infill แบบ sparse นะครับ ก็คือเราจะไม่ปริ้นเป็น solid ตัน หมายความว่าปกติถ้าเป็นงานจากการกลัด อ่า การหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าการวิธีอื่นเนี่ยจะเป็นการเอาเนื้อออกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยจะเป็น
อืมฮึ
ทรี ดี Printer ก็คือเราสามารถปริ้นตามที่เรา อ่า เลือกได้เลย เราสามารถกำหนดได้ว่าต้องการปริ้นเป็นด้านในเป็นกลวงได้เพื่อให้ประหยัดน้ำหนักได้นะครับนี่ครับ
ครับ
แล้วก็ปรับได้เลย
ประหยัด material เราด้วย
อืม
ใช่ครับผม
Mat Material
อ่าหลังจากนั้นก็ทำการ ครับ จากนั้นก็ทำการอ่าให้มันจัดตัว tray ซึ่งตัวนี้ผมจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นมุมมองทั้งหมด
อือฮึ
สาม มิติเลยของตัวงานนะครับ
อืมแทบแทบจะล้น
ใช่ จากนั้นเราก็การ ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ครับ อันนี้เครื่องก็ค่อนข้าง
<laughs>
เดี๋ยวจะมีตัวจริงให้ดูด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำการประเมินนะครับ ซึ่งอันนี้ผมประเมินมาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตัวประเมินมาแล้วดีกว่า
อ๋อ
ก็ใช้เวลาประมาณ เก้าชั่วโมง
มาใช้
เก้า นาทีนะครับ
อ๋อคือในการปริ้นชิ้นงานตัวนี้ใช้ใช้
ใช่
โอ้โฮคำนวณเวลาให้เลย
ประมาณเก้าชั่วโมงอีกเก้านาทีอืม
ใช่ครับ แล้วก็ใช้ไปที่ก็จะบอกโหมดเลยครับว่าใช้กี่ลูกนิ้วนะครับ
ก็คือ อ๋อ ครับผมแล้ว support ของตัวนี้มันเป็นมันเป็น material อะไรครับ
ครับ จะบอกเป็น material ที่ใช้ก็ตัว อ่า support ตัวนี้มันจะเป็น material พิเศษครับ ซึ่งสามารถละลายน้ำได้นะครับ ก็คือละลายใน
อ๋อครับ
soluble support จะเป็น material ที่เราไม่ต้องมาทำการ remove ด้วยมือ หรือว่าเนื่องจากว่า mat คนละตัวกับตัวโมเดลนะครับ จะทำให้เรา
ครับ ออกง่าย
ปริ้นงานเสร็จปุ๊บก็นำไปแช่ในเครื่องล้างก็ใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากที่ล้างแล้ว
ครับผม
ใช่
อืมจะไม่เหมือนแบบ
ก็เดี๋ยวผม
เครื่องใช้ home use ทั่วไปนะที่แบบ mat เดียวแล้วก็ทั้ง support ทั้งตัวงานเอง
ครับต้องมาแกะ ใช่
แกะแกะโคตรยากอ่ะ
ใช่
ครับ
ขอบอก
ครับ
<chuckles>
อ่า อันนี้หลังจากที่
ของพี่ ได้ใช้บ่อยไหมพี่
พอ
ของพี่ชาครับ
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีโปรเจกต์อะไรครับไม่ค่อยได้ปริ้นแหละ
<chuckles>
อื
<laughs>
ม
อ่ะโอเคครับพี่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 ต่อเลยครับอืม
เก็บ
ครับ
พี่แพ็คต่อเลย
โอเค ก็หลังจากนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวพอเราได้ไฟล์ generate แล้ว เราก็ส่งเข้าเครื่องปริ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูเป็นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดวิดีโอให้ดู overview เลย
เครื่องปริ้นตัวนี้นี่เวลาเราส่ง
ว่าตั้งแต่เริ่มต้นสแกน
เดี๋ยวถามนิดนึงเวลาเราส่งไฟล์สมมติเราเราใช้ตัว
ครับ
Grab GrabCAD Print เนี่ยเขาขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเรากดปริ้นปุ๊บมันส่งไปเองได้ไหมหรือว่าเราต้อง
ครับ
save เป็นไฟล์ไปเข้าเครื่องหรือยังไงบ้างอันนี้ขั้นตอนในการนำไฟล์เข้าเครื่อง
อ่า ก็เอา ครับ ก็หลังจากเมื่อกี้ที่ gen ไฟล์ปุ๊บ ได้เวลามาแล้วนะครับ ในการปริ้นแล้วก็กด save จากนั้นจะมี อ่า จะมีตัวให้กดส่งแบบนี้นะครับ ส่งให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่านะครับ มันจะมีให้กด
ก็คือส่งโดยตรงได้เลยใช่ไหม
กดใช่ครับ เนี่ยครับ จะมีปุ่มให้กดปริ้นตัวนี้ พอเราส่งกดปริ้นปุ๊บ
อือฮึ
มันก็จะไปอยู่ในคิวเลยนะครับ คิวในเครื่องปริ้น
แล้วตัวนี้คือต้องต่อสายต้องต่อสายป่ะหรือว่าเป็น
หลังจากนั้นก็เราก็ไป การปริ้นหน้าเครื่อง
Wi-Fi ได้
ก็เป็นระบบของ อ่า network ครับ ต้องใช้ network ในการต่อครับ
อ๋อก็คือเราต้องอยู่ใน
ก็จะเป็น network ไม่ว่าจะเป็นสาย LAN หรือว่า Wi-Fi ได้ วง วง LAN ใช่ของ network ครับ
โอเคก็คือต้องอยู่ในวงวงวง network เดียวกันถึงจะสั่งปริ้นผ่านอะไรก็ได้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผม
ครับ
get โอเคครับต่อเลยครับพี่แพ็ค
อ่าหลังจากนั้น อ่า ผมพาไปดูวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอ
อืม
อ่า ทั้งหมดของการทำงานว่าทำปริ้นออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ประกอบเป็นยังไงบ้างนะครับ
ทำแลบ ครับผมจะรอดไหมเนี่ย
โชว์วิดีโอได้เลย
ครับผมครับผม
พี่
อ้าวทำอะไรน้อง
มีปัญหา เด็กก้อยเขาไม่ชอบรถผมเลย
หาอะไรอีกอ่ะ ไม่ชอบยังไงโอ้โหจะเฟี้ยวฟ้าวอย่างนี้อยู่เนี่ย
โอ้ เนี่ยไม่มีใครซิ่งกับผมเลยอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
ท่อมันโดนไปนาบขาเขาอ่ะ
โอ้มันก็น่าจะน่าดู
ผมไม่รู้ว่ามันนั่งยังไงให้ท่อมันทาบ
ดูจากรอยเนี่ยได้เรื่องแล้วเราอ่ะ
นิดหน่อย
อยากทำอะไรอ่ะ
ฮะเอาให้มันไม่ร้อนนั่นก้อยจะได้ติด
ไม่จัดให้นี่มาถึงร้านนี้แล้วเรามีทุกอย่าง เดี๋ยวพาไปดู
จัดไป
ไป
ได้แล้วครับจากเครื่อง Fortus Carbon Fiber Edition นะครับก็จะเป็น material ที่แข็งแรงที่สุดนะครับใน material ของ s ซสิตนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้ค่อนข้างแข็งแรงทนทานแล้วก็น้ำหนักเบาครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราใส่ใช้งานจริงเป็นไงบ้างครับตามมาครับ
อ้าวมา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 
ครับ
โหลูกค้าเจ้านี้เอาให้เนี้ยบหน่อยนะเฮียเขามาบ่อยนะเจ้านี้ขอเนี้ยบๆเลยงานเป็นไงบ้างเนี่ย
สวยเนี้ยบจิ๊บเลยเออเนียนนอน
เนี้ยบนะ ฝากด้วยครับฝากด้วยฝากด้วยเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาดูแล้ววันนี้
เป็นไงบ้างพี่เสร็จแล้วเหรอ
มา เยี่ยมยอดนะครับเชิญชมครับเฮียเชิญชม
โอ
นี่ครับ
้
แข็งแรงครับแข็งแรงทนทาน
อื ม
เนี่ยเนี่ย
ไหนพี่
เลื่อมเลื่อมเนี่ยเลื่อม
พรีเมียมจัดๆต้อง
ถูกใจไหมถูกใจไหม
test แล้วพี่
อ่าไป test เลย
สตาร์ทก่อนสตาร์ท
โอ้ เนี่ยเฟี้ยวฟ้าว
โอ้โห
ไม่ร้อนแล้ว
ไม่มีร้อนระดับนี้
เย็นเจี๊ยบ ไป
ไปแล้วพี่ขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับผมอ่ารู้
อ่า
อา
ครับ
เรื่องเฮ้ยแล้วแล้วไม่เก็บตังค์มันเหรอมันขับรถไปแล้วเมื่อกี้
เป็นไง
เรื่อง
<laughs> เดี๋ยวไปเก็บเอาท้ายครับเขารูดรูดบัตรแล้วรูดบัตรแล้ว
เออ
จ่ายมาแล้ว
นะครับ
ไม่ อ๋อ
ก็ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับได้หลายหลายแบบเลยก็คือขั้นตอนสรุปเบื้องต้นอีกทีหนึ่งก็คือมีการสแกนก่อนนะครับเพื่อที่จะหาตำแหน่งในการ
ใช่ครับใช้อ่า ใช้ scanner
เอ่อวางรูน็อตนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะดูด้วยว่ามันมันครอบท่อได้พอดีอะไรยังไงบ้างติดอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับลองเอาไปประยุกต์กับงานอื่นอืม
ครับ ใช่ ๆก็ดูตำแหน่ง การตำแหน่งแล้วก็ดีไซน์ครับ
อืมนะครับสำหรับงานอื่นๆก็ประยุกต์ได้อืมครับพอเราได้เราได้เราได้เอ่อตัวสแกนมาแล้วก็ผ่านตัวซอฟต์แวร์เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้
จากนั้นก็ส่งเข้าเครื่องพรินต์
product ที่เราสแกนมันคือตัวไหนครับพี่พี่แพ็คตัวสแกนเนอร์ครับ
อ่า Product Scanner เราเป็น Artec ครับ จะใช้เป็นรุ่น Artec
ครับผม
ใช่
ก็คือ
Scanner
ขั้นตอนในขั้นตอนในการ
อ๋อ
Handheld
สแกนหลังจากหลังจากสแกนเสร็จแล้วต้องทำอะไรกับเขาอีกนิดนึงไหม
ก็หลังจากที่สแกนเสร็จแล้วก็จะได้ตำแหน่งรูครับ แล้วก็ไปเขียน อ่า redesign ใหม่ ซึ่งตัวเนี้ย อ่า ทางที่เทปที่แล้วอะครับ ครับ พี่ปอเขาก็เขียน
อืมอืม
redesign
ครับ
ให้เป็นที่เราต้องการด้วย
อืม
ครับ ก็เลยจะออกมาแตกต่าง
หมายถึงว่าที่คำคำถามคือคำถามคือเราสแกนเราจะได้เป็นไฟล์ไฟล์บางอย่างมาก่อนจากเครื่องสแกนต้องผ่านโปรแกรมอะไรไหมหรือว่าตัวเขาเองเขาก็มีซอฟต์แวร์ให้เราไหม
อ่า ตัวสแกนเองเขาก็แปลงเป็น
ของ ของ
เอส ที แอล ได้ครับ ใช่ สามารถแปลงเป็น
อืม
เอส ที แอลใช้ไปใช้ตำแหน่งได้เลย
อ๋อ เป็น เอสทีแอล เลย
ถ้าต้องการดูตำแหน่งใช่ครับ
อืม
ก็ใช้ได้ครับ
ครับ อืม
ครับ
เมื่อเราได้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการดีไซน์ตามปกติเอามา reference นู่นนี่นั่นไปแล้วก็ได้โมเดลออกมาก็ส่งมาเครื่องปริ้นได้เลยแล้วก็ปริ้นออกมา
ใช่ ครับ ใช่ที่ตะกี้
งานตัวเมื่อกี้นี้เก้าชั่วโมง
อ่า ใช่ครับเก้า
นะครับแล้วก็เราเราแล้วแล้ว
ชั่วโมง
product เอ้ยไม่ใช่ material ตัวนั้นนะครับเราเอาไปทำสีหรือว่าเอาไปขัดอะไรยังไงได้ไหมหรือว่า
อ๋อ
หรือ
ครับ ก็สามารถทำได้เป็นปกติเลยนะครับ เพราะว่า part มันเองอะ
อืม
ตัว material ธรรมชาติมันเองเป็นตัวสีดำนะครับ เนื่องจากว่ามี
ครับ
คาร์บอนไฟเบอร์ผสมอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อมันก็เลยเป็นสีดำ
ก็สามารถ อ่า นำไปใช้ ใช่ครับ ก็สามารถนำไปขัดแต่งได้ จะพ่นสีอ่า
อืม
เปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับ
แล้วแล้วเครื่องตัวที่เราปริ้นเนี่ยครับพี่พี่แพ็คมันมี
อันนี้
material สีอย่างอื่นไหม
ก็อ่าเดี๋ยวผมให้ดู
มีสีอื่นได้ไหม
มีครับ ถ้า ถ้าเป็น material ตัวอื่นก็จะสามารถพรินต์ได้หลากหลายสีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ตัวเนี้ยที่แข็งแรงจะพรินต์ได้แค่สีเดียวครับผม
อืมก็ต้องเป็นสีดำ
ใช่ครับ
อืม
อ่า เดี๋ยวผมแชร์นี่ให้ดูแล้วกันครับ เป็น
ได้ครับผม
ตัวเครื่องนะครับว่าตัวเครื่องมันเป็นยังไงนะครับ โอเค นะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะนำเสนอในข้อมูลของทางด้าน Fortus นะครับ เป็นเครื่อง
นี่อันนี้คือเครื่องที่เราใช้ปริ้น
รุ่น Production นะครับ คาร์บอนไฟเบอร์
อืม
ใช่ๆ นะครับ ที่ผมพาไปดูนะครับ
อืม
เขาก็จะเน้นเรื่องของความ อ่า ลดน้ำหนักนะครับ ในการ ในการปริ้นเพื่อให้ได้ความแข็งแรงที่ยังคงทนนะครับ เหมาะกับงานทางด้าน
อืม
automotive ทั้งหมดเลยนะครับ พวกงานรถยนต์ part ชิ้นส่วนต่างๆ
ครับ
ในงาน prototype นะครับ หรือว่างานทั้งต้องการลดน้ำหนักนะครับ
ครับ
นี่ครับ ก็นี่ตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องก็จะโชว์ด้านขวานี่ครับ อันนี้คือตัวเครื่องรุ่น Production นะครับ ซึ่งตะกี้ในดูวิดีโอเราก็ดูไปแล้ว มันก็สามารถปริ้นงานได้
ตัวตัวนี้เครื่องใหญ่ไหมครับ?
ตามที่เราดีไซน์นะครับ ก็ อ๋อ ก็ประมาณ ประมาณ อ่า ประมาณตู้เย็นครับ ตู้เย็นแต่ประมาณใหญ่กว่านิดหนึ่งครับ
อ่า
ตู้เย็น
ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไร แต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ
อ๋ อ
ใช้งานเหมือนเป็นเครื่องซี
ครับ
เอ็น ซี เครื่องหนึ่งเลย เครื่องจักรที่
อืมอืมอืม
สามารถ อ่า
อือฮึ
งานออกมาให้เราได้ค่อนข้าง
ครับ
Freeform เลยนะครับ แล้วก็วัสดุก็เป็น
อืม
Composite Material นะครับ
อืม
อ่า เนี่ยครับ อย่างเงี้ยเราสามารถพรินต์งานแบบ Complex Shape ได้นะครับ เราออกแบบเองด้วย
คอมเพล็ก
solidworks หรือว่าแล้วแต่ใช่ครับ
อืม
ก็สามารถดีไซน์แล้วก็พรินต์งานออกมานะครับ สามารถได้ชิ้นงานที่มีความเรียกว่า stiffness ก็คือความแข็งแรงนะครับ เนี่ยครับ สามารถพรินต์ฟินบางๆอย่างนี้ได้นะครับ พวก thin wall บางๆนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้นี่อยู่ที่อยู่ที่กี่มิลครับ
แล้วก็ที่บอกพอเรามี soluble support เนี่ย
พี่พี่แพทพี่แพท
อ่า recommend ก็อยู่ที่
กี่มิลกี่มิลครับบางสุด
หนึ่งจุดหนึ่งจุด อ๋อ บางสุดครับ หนึ่ง มิลครับ หนึ่ง มิลก็ทำได้นะครับ
โอ้หนึ่งมิล
หรือว่าจะ
หนึ่งมิลนี่ก็เล็กมากเล็กมาก
โอ้โฮหนึ่งมิลเลย
ใช่แต่ว่าผมแนะนำที่
เลยนะมิลเดียว
หนึ่งจุด
ครับ
ใช่ แต่ว่าแนะนำจริงๆก็น่าจะเป็น สอง มิลนะครับ ก็ อ่าเผื่อไปใช้งานจริงได้
ขึ้นไปเนาะน่าน่าจะเหมาะสมกว่า
นะครับ ใช่
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้ว
เนี่ย พอเนี่ยพอเราเห็นว่างาน
คน ครับครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ครับ
เอาเลยครับ
อ่า เนี่ยครับ ก็เราก็จะสามารถพรินต์งานที่ความซับซ้อนได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าพวก
อืม
part ที่มันยากๆเนี่ย เราพรินต์มาไม่ต้อง remove support ด้วยมือ แล้วก็ที่บอกเราสามารถแช่ในสารละลายก็ละลายตัว
ละลายเอา
soluble support ใช่นะครับ เราก็ไม่ต้องเสียเวลา remove support เองนะครับ
อือฮึ
อ่า เนี่ย ตัวเครื่อง
นี่ไงตัวเครื่อง
ก็จะปริ้นได้สอง mat นะครับ เป็น mat เบอร์นะครับ เป็น ไนลอน สิบสอง ซี เอฟ ที่บอกสีดำนะครับ แล้วก็ไป mat อีกตัวหนึ่งที่เป็นสำหรับงาน prototype นะครับ ก็จะเป็น mat เอ เอส เอ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี mat ให้เลือกถึง อ่า หลากหลายสีเลยนะครับ mat อ่า พื้นฐานเนี่ยปริ้นประมาณ สิบ สีนะครับ ก็ไปเลือกกันได้เลย ส่วนความละเอียดที่ทำได้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับตัว material อย่างถ้าเป็น เอ เอส เอ เนี่ยทำได้ทุกความละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ มิลลิเมตรนะครับ จนถึง สามร้อยสามสิบ นะครับ ก็สามารถปริ้นปรับระดับได้นะครับ ส่วน view size ก็ สิบสี่ นิ้วครับสูงสุด แล้วก็ลึก สิบสอง นิ้ว สูง สิบสอง นิ้วครับ
อืมครับผม
ครับ อ่า ตะกี้พี่ พี่ชาบีจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อ กี้ผมจะทำอะไรอ๋อผมก็เลยจะบอกว่าถ้าถ้าเรารู้อย่างเงี้ยแล้วคือคนที่ดีไซน์นะครับเขาจะได้ดีไซน์ถูกว่าสมมติเราจะเอามาปริ้นใช่ไหมเราก็ควรจะจะออกแบบให้มันต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งจุดห้ามิลหนึ่งมิลอะไรอย่างนี้มา
ใช่
อืม
ครับผม
ครับใช่ครับใช่
โอ้ไม่งั้นลำบากแน่ครับ ถ้าพรินต์เล็กมาเนี่ย
ถ้าเกิดถ้าเกิดโมเดลมันบางมันบางกว่าหนึ่งมิลซอฟต์แวร์มันจะ
ใช่ครับ
detect อะไรให้เราไหม
อ่ามันจะโชว์ในส่วนของ toolpath ในการเดินในจอซอฟต์แวร์ครับก็จะโชว์เรื่องของตอนที่มันจะปริ้นเนี่ยมันจะจำลองได้ว่าอ่าในแต่ละ layer แต่ละชั้นที่มันปริ้นเนี่ยมันปริ้นได้หรือเปล่ามันก็จะโชว์ขึ้นเป็นขึ้นเลยว่า
อ๋อมันจะเตือนเราใช่ไหม
อ่าชั้นที่มันจะปริ้นเนี่ยชั้นเนี่ยมันมีความหนาเท่าไรใช่ๆมันมันจะไม่เตือนขนาดนั้นแต่ว่ามันจะให้เราเข้าไปดูว่าลักษณะของแต่ละชั้นที่มันปริ้นเนี่ย
อืม
อ๋อก็คือ recheck ด้วยด้วยตัวเราเองได้อีกระดับหนึ่ง
มันบางเกินหรือเปล่านะครับถ้ามันบางเกินมันก็จะจะขึ้นเส้นเดียววงเดียว
อืมอืมอืม
ใช่ครับใช่ก็สามารถดูได้ก่อนที่ปริ้นได้เลยทั้งตัวเลยครับ
อืมโอเคเข้าใจครับผมตามนั้นเลย
อา
ครับผม
ใช่
<clears throat>
แล้วอ่าอันเนี้ยอย่างที่บอกพอตัวนี้มันมาเพิ่งมาใหม่ครับตัว Fortus สามแปดศูนย์ Carbon Fiber Edition เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยมันยังไม่มีรุ่นนี้นะครับอันนี้จะเห็นว่าคำมันมีคำว่า Edition แต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเครื่องรุ่นที่ใหญ่ไปเลยอย่างเช่นอ่าตัว Fortus นะครับสี่ห้าศูนย์หรือว่า เอฟ เก้าร้อย ไปเลยนะครับซึ่งจะเป็น Carbon Fiber ได้แต่เนี่ยพอ
เอาเครื่องเครื่อง
เห็นว่าอุตสาหกรรมต้องการมากขึ้นนะครับในส่วนของการลดน้ำหนักแล้วก็ใช้งานได้แข็งแรงนะครับก็เลยทำเป็นรุ่นพิเศษก็คือตัว Fortus สามแปดศูนย์ Carbon Fiber Edition ตัวนี้ครับราคาก็จะ
ครับผม
drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลย
อืม
ครับ
ครับ
อ่านะครับสรุปสรุปแล้วนะครับถ้าเป็นเครื่อง
เอ๊ะถถามนิดหนึ่งครับ Hat ครับ
ของตัวครับครับครับถามเลยครับ
อาถาม ถามนิดหนึ่งนะครับ Hat นะครับ ตอนนี้เรามีเครื่องพรินต์ที่สามารถพรินต์พวกสเตนเลสได้ไหมครับ?
ครับ สแตนเลสตอนนี้เราจะมีครับเราพิมพ์จะเป็นเครื่องหนึ่งจะเป็นเครื่อง Desktop Metal นะครับแบรนด์นี้ก็จะเป็นแบรนด์เรียกได้ว่า
ครับผม
มาค่อนข้างจะเฉิดฉายในตลาดเลยเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน print mat ที่เป็น
อื ม
stainless steel ได้นะครับพวก สิบเจ็ดขีดสี่พี
Metal
เอช นะครับ เอช สิบสาม Tool Steel เนี่ย
อ๋อ
ใช่แล้วก็สามารถ print mat ที่
แสดงว่า แสดงว่าวงวงการอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยก็
มีความแข็งแรงเป็น เลย
อืม วงการอุตสาหกรรมเขาก็สามารถเอาไปใช้ได้ ถ้างั้น ถ้าเป็นสเตนเลสได้ อ๋อ โอเค โอเคครับผม
ใช่อนาคตก็จะมีการพัฒนาเอามาใช้ได้นะครับ
อืม
อืม ครับ
ครับ
ครับผมเอาต่อเลยครับพี่พี่แบบ
อ่าเมื่อกี้กลับมาในส่วนของ Carbon Fiber ตัวนี้สรุปก็คือ print mat ที่อ่าแข็งแรงนะครับแล้วก็ lightweight ได้นะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็อ่าออกแบบทำให้เราออกแบบได้ค่อนข้างอิสระมากขึ้นนะครับก็คือตามที่เราออกแบบได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายที่ความแข็งความเร็วก็จะมากขึ้นนะครับประมาณสองเท่าเลยเพราะว่าเป็นรุ่น Production นะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็อยากเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของชิ้นงานนะครับตัวจริงวันนี้ผมเอามาด้วยนะครับ
อืม
อ่ะนี่ครับนี้ชิ้นงานครับ เห็นไหมครับที่งาน
โอเคเห็นครับเห็นครับ
ดี เอามาโชว์วันนี้ด้วยครับ
เห็นครับเห็นครับ
ครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันก็สามารถชิ้นงานได้แข็งแรงนะครับ
ผมมันก็บางเหมือนกันนะอันนี้
แล้วก็ทดแทนพวก part ที่เป็น ใช่ใช่อันนี้หนึ่งจุดห้า
อืม
ครับ อันนี้ก็ปริ้นที่หนึ่งจุดห้า
เออนี่ไงมันก็โหมันหูหนึ่งจุดห้าแล้วมันก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
ใช่ นี่ก็
เออดู
ครับ
ค่อนข้างแข็งแรงครับ แล้วก็ที่สตูดิโอก็คือเอาไปกรอบแล้วก็ใช้ดูนะครับ
อืม
ครับ
ก็สามารถใช้งานได้ทดแทนตัวโลหะที่หยดได้เลย
อืมอืม อ่าเฟี้ยวฟ้าวเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะของของของแพ็คเอง
อา ครับ